ซิ่วมู่ฟื้นคืน มู่เจียนเป็นเกียรติยศ รักษาเกียรติคือเนื้อแท้ ฝุ่นเกิดจากดิน เทพดินสุขสงบ เพียง เออ เฮ้ย นี่ สุขสงบ เออ ททำไมถึงเสกเป็นดอกไม้ไม่ได้ล่ะ โอ้
ปลอดภัยสุขสงบต่างหาก
อ๋อ <laughs> เอ๊ะ เมื่อครู่เจ้าเสกเร็วเกินไป ยังมองมือไม่ชัดเลย จะเปลี่ยนอีกครั้งนะ รับรองว่าข้าต้องทำได้แน่
วิชาวสันต์ประสบเป็นวิชาขั้นสูงจากการประเมินของข้า เนื้อหาการสอบในครั้งนี้ น่าจะเป็นหุ่นเชิดสวมอาภรณ์เป็นหัวข้อหลักในการสอบเจ้าตั้งใจฝึกฝนหุ่นเชิดสวมอาภรณ์นี้เป็นวิชาแปลงร่างมีวิธีการแปลงร่างหลายแบบมีทั้งสิ่งของแปลงเป็นสิ่งของ ผู้มีวิชาขั้นสูงจะใช้สิ่งของแปลงเป็นธาตุการสอบครั้งนี้ชิงหลีซิงจินน่าจะใช้สิ่งของแปลงเป็นสิ่งของวิชาขั้นต่ำเจ้าดูให้ดีนะ
อ๋อฮะ ฮะ อ๋อ ฮะ ฮะนั่นมันน่ะ
เจ้าลองแปลงสิ่งที่เจ้าต้องการดูสิ
อืม แบบนี้นะ อืมเพียง งอกสิงอก อืม เพียง อืม เออฮะ รู้สึกหนักหน้า
แต่ข้าหนักใจ
เจ้า เจ้าอย่าใจร้อนสิ ปัญหาจะต้องอยู่ที่จานฝนหมึกข้าจะลองดูอีกครั้งนะ อืม เพียง <laughs> ฮะ สำเร็จแล้ว
เดิมมันคืออะไร
พู่กันยังไงล่ะ ข้าเปลี่ยนมันเป็นลูกกวาดหวานมากเลยนะ รสลิ้นจี่ด้วย เจ้าลองชิมดูสิอะ <laughs> หวานไหม เอ๊ะ เดี๋ยวสิ เจ้ายังไม่ชิมจะรู้ได้ยังไงว่าสำเร็จแล้วอะ
ต่อให้มันเป็นลูกกวาดแต่พรุ่งนี้เจ้าจะสอบแล้วนะสองสิ่งที่รูปลักษณ์ไม่เหมือนกันนี้จะเข้าร่วมสอบได้ยังไงรีบเปลี่ยนมันคืนแล้วกลับไปพักผ่อนซะ
อืม จะเปลี่ยนให้ขนพู่กันมันยุ่งยังไงเล่า เอ๊ะทำไมขนมันไม่ยุ่งเลยล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว
หลีกวงชิงขุย
อ๋อ
เละเป็น
ขอโทษทีนะ ขอโทษที ไปละ
เฮ้ย เฮ้ย อดทนไว้
นี่อุตส่าห์รอจนมีลม กลับเป็นลมพายุหักกิ่งห้าร้อยลี้ ในที่สุดก็ถึงแดนสวรรค์สักที โอ้ยโอ้ เยอะเยอะสวยแล้ว โอ้อะโอ้ย เจ็บชะมัดเลย โอ้ โอ้ยโอ้ระบม โอ้ย โอ้ย โอ้ เฮ้ย ฮะ ท่านทหารมันมานพวกเจ้าอยู่ไหนกันแน่ รีบมาหาข้าเร็วสิโอ้ย โอ้ โอ้มีคนมาแปลกเป็นไอ้เต้าก่อนยึบ
ฮะ นี่จุ๊มเหม่ง เจ้าฟังให้ดีนะ ข้าคือองค์หญิงจื่ออู ตอนนี้ข้าจะไปอุ้มเจ้า
จื่ออูเหรอ
เจ้าห้ามกัดข้านะ
น้องสาวของเสวียนซาง ธิดาองค์เล็กของเง็กเซียน จะโอ้ยเท้าข้าเท้าข้าโอ้โอ้โอ้เออเอ๊ะ เออ สตรีผู้นี้แม้ว่าจะโฉมงามแต่ดูไปแล้วเหมือนจะไม่ค่อยฉลาดนะ หากจับนางเป็นตัวประกันแล้วก็ไม่แน่ว่าจะแลกตัวเป็นฐานฐานได้
มานี่จุ๊มเหม่ง
นาง ลายดาราบนตัวนางเศษชิ้นส่วนของสร้อยคอล้วนเป็นอาวุธวิเศษปกป้องกายชั้นเลิศ ข้าไรคาถาไม่ได้เลย นี่นี่นี่เขาไม่ใช่คนใจง่ายนะบอกไว้ก่อน ก็ได้
น้องได้รับบาดเจ็บเหรอเนี่ย ใครช่างใจร้ายเช่นนี้ ถึงกับต้องกระทำกับลูกหมาน้อย อย่างโหดเหี้ยม
ลูกหมาน้อยเหรอ
อ้า
ว้าว
นี่ อย่าแต่ต้องข้านะอย่ามาแต่ต้องข้าเอามือออกไป ที่แท้หญิงงามก็น่าสะพรึงเช่นนี้นี่เอง
จังอ๋อแม่เจ้าองค์หญิงหมาน่ารักแบบนี้เหมือนกันหมดเลยเหรอเพคะ
ก็ไม่แน่ เห่าฟ้าก็เป็นหมา แต่มันไม่น่ารักเท่าตัวนี้ของข้า
เหม่งนะ
จริงด้วย
นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้าคือหมาป่าหมาป่า ข้าคือหมาป่าหมาป่า
น่ารักจริงๆเลย
เออ ได้แต่คิดแล้วก็สงสารตัวเอง
นี่ เจ้าไม่ต้องกลัวนะ ที่เรือนน่องฉิงของข้าไม่มีใครกล้าแตะต้องเจ้าแม้แต่ปลายขน
อืม กัน ไม่ยุ่งฮะ อืม ก็เปลี่ยนกลับมาแล้วนี่ยังไง อย่ายอมแพ้ทำต่อไป อืม อืม อืมเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เพียง อ๋อ เปลี่ยน ไป ไปก็ไม่เปลี่ยน เพียง เพียง ฮะ มันยากอย่างนี้นะ เฮ้ย เพียง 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 ฮะ จะเปลี่ยนหน่อยสิ ดื้อจริง เพียง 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 อืม อืม